RRQ Athena Thailand ครับถูกซุดจากมองโกเลียครับเปิดถึงสองน็อกครับคู่นี้ครับเจอกันประจำครับแล้วก็ยิงกันประจำด้วยครับและนี่ก็คือคะแนนเฉพาะ week ที่สี่นะครับตอนนี้ RRQ ครับอยู่อันดับที่สี่นะครับส่วนทีม Secret Jin ครับอยู่อันดับที่เก้าครับส่วนแต้มรวมครับสี่สิบเจ็ดเกมครับตอนนี้ RRQ ก็อยู่ที่สี่เหมือนกันครับส่วนทีม Secret Jin ครับก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ Power แปดแปดนะครับอยู่อันดับที่แปดครับโอเคไปชมเกมที่สี่สิบแปดได้เลยครับ
แต่ทัวร์นาเมนต์นี้เกิดขึ้นของ global เนี่ยมิลามาวงแย่มาก
มิราม่าใช่ไหม
อุ้ยจังหวะ replay ให้ดูกันชัดๆครับโอบอย
โอ้โห
เอ เค เอ็ม Iron Sight ครับโม่
เราไม่ใช่ใกล้ๆนะตรงนี้ครับ
ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ เมตรครับมุมนี้ ร้อย เมตรได้นะ
โอ้เนี่ยแล้วซ้ำแบบ <laughs> ตอนซ้ำนี่ยังแม่นเลยนะนี้ยิงทีละเม็ดเข้าทุกเม็ดเลยครับ
คือ PUBG Mobile เนี่ยการถอด scope ของ เอ เค เอ็ม เนี่ยมันดีกว่าการใส่ scope นะ เฮ้ย ถามจริงทิกซี่
โอ้โหอันนี้ไกลกว่าเดิมเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห red dot ระยะนี้ครับผม
โอ้โห
ถามจริงเถอะ เฮ้ยผมผมถามจริงเถอะ
เพื่อนจะโชว์
ขอดู replay หน่อย
<laughs>
ได้ไหม อันนี้คือเห็นจริงๆนะแต่อยากดู
เห็นนี่
replay อีก
เมื่อกี้เพื่อนกำลังเกิดเลยนะ เอ เค เอ็ม ครับตรงนี้
เออ นี่เกิดกว่าฮะ
เกิดไกลกว่าเดิมเล่นดอทด้วย
โอ้ นี่ไปที่อำเภอได้เลยนะ
ทำไมครับแจ้งเกิด
โอ้ไปแจ้งเกิดเออ ตอนนี้
โอ้โหเหลือเชื่อเพื่อนกำลังแบบ airtime เพื่อนกำลังมาเลยกำลังได้ act เลยตรงนี้
เออ
โอ้โหดิกซี่จัดให้
โอ้โห
โปเตโต้ครับนอนน็อกดาวน์ไปแอร์ลูกครับเสียผู้เล่นไปสองคนตั้งแต่สามนาทีแรกครับ
ถามจริงเหรอวะ โอ้นี่คูณสองยังไม่แม่นเท่า red dot นะ ขนาดทำนะ
<laughs> เออจริง
เออ แล้วเนเล่ไปแล้วฮะ แอร์โรวูฟถ้ายังผลงานแบบนี้ไม่ได้ไปต่อใน grand final แน่นอนครับ
ใช่ครับโดยตอนนี้เนี่ยโอ้โหยังไม่ได้ติดมาใน top สิบหกเลยนะแบบนี้ค่อนข้างลำบากครับ
เมื่อกี้เข้าทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันนะ
ใช่ครับโอ้แล้วนาวีครับขึ้นมาแล้วนะตรงนี้
ใช่ครับเฉย ช็อกเลยช็อตนี้
<laughs> นาวีขึ้นมาแล้วนะตอนนี้อยู่อันดับที่สิบหกเรียบร้อยครับ
ซีเคดกำลังจะโดนแซงหรือเปล่าฮะ
โอ้โหก็อตเซน
แต่ว่าซีเคดน่าจะรอดว่ะ ถ้าผลงานซูดกับคอเซนรวมถึงนาวีแบบนี้นะ
ใช่ครับ
แต่นาวีเนี่ยผมว่ารอดแล้ว
แต่ซุดเนี่ยยังถือว่ากลางๆนะผมอาจจะยังทรงๆไปได้อยู่แต่ว่าตรงนี้มาเจอ
เฮ้ย
อาร์คิว
อาคิวสเปเลส
โอ้โหเพียงสิบเอ็ด
โอ้โหสเปอูซี่ ถามจริงระยะนี้ถามจริงๆฮะ เก็บเบียร์สิบเอ็ดน็อกดาวน์ครั้งแรกในเกมนี้ผมนาทีที่สี่ครับ
ใช่ครับแล้วพยายามจะซ้ำนะอ้าวเราไม่ได้ ดี ทู อี อีกโอ้โห
เฮ้ย จังหวะนี้คมจัดฮะ แล้วซ้ำซ้ำสวนมาโอ้สวนไม่หายครับเออร์นี่ศูนย์เจ็ด
โอ้โหนี่ครับ
เอาแล้วชุบได้นะ
ใช่ครับโอ้แต่ว่า ดีทู
โอ้
อี ต้องเดินลงมาก่อนไม่งั้นโดนซ้ำได้นะ จี ไนน์ ครับไหลเข้าไปอยู่ก็เอ้าแล้วติดกันอยู่
คาน โอ้
นี่ครับชุบขึ้นมาได้นะ
ชุบได้แล้วระเบิดลูกนี้ของ จี ไน หยอดไปหยอดไปสวยๆ แต่ว่า ไอ ซี วาย ไปแล้วครับ
ใช่ครับ
แบบนี้จะซ้ำไม่ได้แล้วชุบขึ้นมาสี่คนครบนะครับ อาร์ คิว เทน่า
ใช่ครับแต่ว่าแหม่น่าเสียดายตรงที่เสียน็อกไปถึงสองคนนะแบบนี้ครับในวงเฟสหลังๆเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนี่ครับ
โอ้โห ใช่ผมแต่ยังดีนะ ยังเป็นข่าวดีที่ครบสี่ใช่ครับผม
ใช่ยังดีที่กลับมาครบสี่คนใช่ครับ
ผ่านไปสี่นาทีครับ อยู่กันทั้งหมด หกสิบสอง เอาท์ไรครับผมหายไปแล้วสองคนครับ
แล้วนี่ครับ จี ไนน์ กับเออร์นี่ครับเดินคู่กันมาเลยหวังจะเคลียร์นะแต่ว่านี่ครับทางด้านของซุดเนี่ยไหลลงไปทางด้านล่างเรียบร้อยครับ
ใช่ครับผม
โอ้ถ้าโผล่ออกไปไกลนี่อาจจะโดนสเปรย์นะนี่ครับซีโยเหมือนจะมีการเล็งขึ้นมาครับ
อืม ย้ายย้ายกันไปก่อนครับน้องๆตรงนี้ตอนนี้ศูนย์เจ็ดครับ ถือว่าเป็นซากาแอลครับผม อูซี่
วิวดูอยู่ครับตรงนี้ทางด้านของซุดเนี่ยตอนนี้มีแค่สามผู้เล่นนะแล้วสเปรย์ไปใน
เฮ้ย
smoke ยังไม่โดนครับบิลลี่ยังไปต่อได้แล้วเฮ้ย
แตก แตก
สองเม็ด
โอ้โหหลบเข้าบ้านทันเลยครับอาเบลลี่
ยังเหนียวอยู่ครับตรงนี้สำหรับทางด้านของซุดนะแต่ว่านี่ครับ ไอ คิว กับมารีกรุ๊ปครบสี่คนแล้วก็พร้อมที่เลือดเต็มอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับผม จีนายครับผม
ใจหายใจคว่ำเลยนะเมื่อสักครู่นี้
เออใจผมหายเลยตรงนี้อาร์
นึกว่า
คิว ที่สี่แล้วนะตอนนี้หลังจากก่อนเริ่มวันนี้ที่ห้านะครับ
ใช่ครับแล้วมีถึงสี่ร้อยห้าคะแนนโอ้แต่ว่านี่ครับลูก
มีโอกาสแซงมีโอกาสแซง โฟร์ เอ็ม นะวันนี้
ใช่ครับลูกอีสปอร์ตนี่ก็ตามมาติดๆเหมือนกันนะมานิ่งๆครับ น้ำจิ้มไก่ นะคุณชอบเล่นอันนี้ผมเล่นให้ ไม่ได้เลยไปเงียบๆดีกว่านี้
โอ้
เออ
จะจะอ้วกนะฮะตอนนี้
โอ้แต่ว่า ดูจากคะแนนแล้วเนี่ยทางด้านของ บี ที อาร์ เนี่ย
ครับผม
คะแนนก็ยังคงฉีกเยอะอยู่ดีนะแปดสิบคะแนนครับ
แปดสิบคะแนนเอาจริงคือมาตรฐานของวันหนึ่งเลยนะไม่ได้มาตรฐานเรียกว่าโคตรดีของวันหนึ่งนะอ่าห้าเกมเนี่ยแปดสิบคะแนน
ใช่ครับ คือเขาต้องสะดุดถึง สะดุดทั้งวันเลยอะตรงนี้ถึงจะ
แป๊บ ผมรู้แล้วทำไงให้สะดุด
ทำไมครับ
เอาก้อนหินมาวาง สะดุดแน่ตอนนี้
คือเขาต้องแบบว่าไม่มีแต้มเลยอ่ะในหนึ่งวันอ่ะ
นะฮะ เออ
ถึงถึงจะตามเขาแบบตามไปถึงนะเพราะว่าถ้าเขายังทำแต้มอยู่เรื่อยๆแบบนี้มันก็จะหนีขึ้นไปเรื่อยๆตามยากมากครับ
อืม ต้องลุ้นกันต่อพูดง่ายอย่าไปโฟกัสที่อื่นโฟกัสทีมเราให้ดีที่สุดพอนะครับทีมอื่นจะได้ยังไงปล่อย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
ทีมเราต้องดีในทุกๆวันทุกๆเกมนะครับ
ดีที่สุด ใช่ครับ นี่ครับรอบนี้ครับโคนิน่าพาวเวอร์ครับก็ขับขึ้นมาอยู่บริเวณริมของเมืองนะน่าจะรอที่จะ move ไปต่อครับตัดมาที่ฟุตบอลลิสครับ เริ่ม move อีกหนึ่งครั้งนะหลังจากน่าจะ
อืม
phase นี้ฟาร์มกันอิ่มเรียบร้อยครับ
ครับผม ก็หลายทีมขยับเข้ามาอยู่กลางวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมดี
ครับ
เอ Archer ครับผมเมื่อสักครู่นี้ก็เหมือนไต่มาแล้วฮะอาหลับอยู่ใกล้กับ บี ที อาร์ นะครับด้านซ้ายของปิกาโดครับ
ครับนี่ครับโซเคครับ ขับเคลื่อนที่เข้ามาเนี่ยแล้วก็มาฟาร์มต่อนะน่าจะยังไม่อิ่มไปเท่าไหร่ครับหลังจากที่ฟาร์มเมืองแรกไปครับ
ครับผม
มาหาของกันต่อกับลาอุมครับ
นี่ไงที่เห็นจินแซงพาวเวอร์แล้วฮะตอนนี้
เอา แซงมาหนึ่งคะแนนเท่านั้นนะตรงนี้ครับ Power
แต่ก็ แต่พาวเวอร์ไม่ได้แซงกลับแน่นอน
ใช่ครับเพราะว่าไม่ได้มานะใน
ผมบอกเลย
Super Weekend นี้ครับ
ใช่ครับ บี ที อาร์ ยังอยู่ที่ปิกาโดครับน่าจะฟาร์มอิ่มพอสมควรเลยครับแบบนี้
นี่ครับ บี ที อาร์ ครับเริ่ม move อีกหนึ่งครั้งครับเป็นโอ้นี่รถตู้สองคันเลยนะ
รถตู้จับเด็กนะ
ใช่ครับทำไมต้องเป็นรถตู้จับเด็กครับ
<laughs> มันเป็นชื่อเรียกแต่ละ community ในการจีนายเปิดหัวเลจิไปก่อนครับผมหลังจากเสียน็อกสองน็อกได้มาหนึ่งน็อกเลยครับนะตอนนี้
อ๋อ โอเคครับ ใช่ครับ คือผมถามเนี่ยก็คือคนที่อาจจะดูข้ามแพลตฟอร์มมาหรือว่าอะไรเงี้ยก็จะได้เข้าใจด้วย
อ๋อ คุณคุณเรียกว่าอะไรอะเบียร์สิบเอ็ดเปิดหัวดีวายอีกเอาเลยครับสองน็อกของอาร์
โอ้โห
คิว เทน่าแล้วเก็บคิวมาก่อนเลยครับแม่สวยงามครับผมจังหวะที่จะเล่นมุกเฉียบนะมาตรงนี้มุกจะได้ไม่แห้งฮะ
แล้วเก็บไปแล้ว ใช่
นี่
<laughs> แต้มไหลมาเรื่อยๆนะตรงนี้ครับสำหรับทางด้านของ RRQ ครับ
อ่ะปกติคุณเลี่ยงรถเลยแล้วตรงนี้ยังไม่จบจะเล่นก็ไม่ได้รู้วิสปอร์ตยิงฟุตบอลลิสไปกันก่อนนะโอเคเอ้ารถไปตามอะไรเอ่ย
เอา <laughs> โอ้โหแล้วเหมือนจะไปต่อไม่ได้ด้วยครับตรงนี้โตเครถมันติดแล้ว
โอ้
โอ้ นี่ครับไหลลงมาขึ้นมา <laughs> ใช่ครับ
โอ้เหมือนคุณเลยนะวันนี้ โอเคฮะ
เออปั๊มยาขึ้นมาก่อนครับโอเค เอาเรามีระเบิดตามมานะเหมือนจะรู้ครับว่าเขามาจอดบริเวณนี้หรือเปล่าเพราะว่ารถมันติดอยู่
ครับผม อารินโยครับผมไม่เดินสุดนะเพราะว่าในเมืองยังมีคอสยิงมาอยู่ฟุตบอลลิส
ใช่ครับ
เนี่ยแต่มาที่จังหวะของอ๋อพี่ยิงคอสพี่ตำแหน่งเก่าเลยนะตำแหน่งเก่าของซูนนะครับตรงนี้
อุ้ย
โอ้โห
โอ้โหแล้วยิงแบบเน้นเน้นเนียนเนียนด้วยนะไม่ได้ full auto เลยครับรู้สึกเมื่อสักครู่นี้
ครับผม คือใช้โหมด full auto แหละแต่ว่ากดทีละหนึ่ง
ทีละหนึ่งอ่า
นะครับ
นี่ครับโกลเด้นครับ เอาเราเฟเดอรัลครับเห็นเหมือนกันตรงนี้
โอ้โหวง ดีซ้ายครับ
โอ้โห
ถือว่าไม่แย่วงไม่แย่กลางวงตอนนี้เป็นทางด้านของ ดี เอ นะครับแล้วก็ฟุตบอลลิสรวมไปถึงด้านอาร์เชอร์และแอโรวูฟครับ
ใช่ครับ
โอ้แต่แอโรวูฟเนี่ยเสียดายเหลือสองคน
อืม
โอ้แล้วลูฟโดนตัดรถจากซินเฮอร์ฮะ
โอ้โหค่อนข้างไกลครับแบบนี้รถไปต่อไม่ได้โอ้แล้วโดน damage เข้ามาเหมือนกันครับเฟเดอรัล แล้วรถกำลังจะระเบิดตรงนี้เรียบร้อยครับแต่ว่ายังไม่มี damage ติดไปนะนอนหลบมาก่อนครับ
ครับผม ซินเฮอร์ครับแยกเล่นมาคนเดียวนะครับบริเวณ high ground นี้ครับผมรูบิสปอร์ตขยับรถไม่ได้ครับเฟเดอร์ครับด้านซ้ายมีอีกหนึ่งทีมครับฟุตบอลริสด้านข้างๆของซามาตินครับ
ใช่ครับทินเธอครับยังล็อกตายเลยนะเพราะว่าระเบิดรถเข้าไปเรียบร้อยแล้วสเปรย์ไปจังหวะนี้ครับยังไม่มี damage ติดไปเลยเอาแล้วเข้ามาแล้วครับตรงนี้ครึ่งหลอดแล้วยังไหลเฮ้ยขาดเม็ดเดียวเรียบร้อย
โอ้ยแตก เรียบ เฮ้ยอย่าบอกนะซินเฮอร์คนเดียวไม่ใช่ครับพาซุกมายิงด้วยครับผมแล้วคิวนี้น่าจะได้นะครับเพื่อนๆของรูปอยู่ไหนฮะ โอ้แล้วช้าเลยไม่รอชุบครับผม
เอามาแล้ว แล้ว
โอ้ทุกคิวมีค่าฮะซานซานบอก
ใช่ครับโฮสกี้ครับเหมือนจะมาช้าเกินไปนะเพราะว่าเพื่อนกำลังจะโดนซ้ำไปแล้วครับ แล้วเหมือนขับเลยไปเลยนะแบบนี้ปล่อยหรือเปล่านี่ครับซุกมาเรียบร้อย เก็บ
คิวแรกของ โฟร์ เอ็ม ครับมาแล้วในเฟสที่สองครับผม
ใช่ครับ
ไคออฟสกี้ครับต้องทิ้งเพื่อนไป
นี่ครับแต่ละทีมนี่เริ่ม move กันมา เริ่มใกล้กันขึ้นเรื่อยๆนะแล้วสังเกตทางด้านบนครับนาวีกำลังจะ move มาถ้าตรงเข้ามานี่ลายเดียวกับ โฟร์ เอ็ม นะ
ใช่ครับผมฮารินโยครับยังไงครับแล้วจิมมี่ไปตัดน็อกโซเคได้ครับผมฟุตบอลลิสโอ้ตอนแรกโดนลูปครับตอนนี้โดนโนวาครับผม บีที
ใช่ครับ
อาร์ บี ที อาร์ กับ เอ วัน อีกแล้วถามจริงๆคือเป็นเจ้าแค้นกันหรือเปล่าฮะตรงนี้ โอ้แล้วขึ้นมาสเปซใส่ลักซี่คุณสาวเรามาเรียบร้อยตกรถเลยเฮดช็อตไปซินิเตอร์แล้วเก็บงานโดยแจ็คครับผม
เฮ้ย โอ้แบบนี้สวยนะครับถ้าทางด้านของ บี ที อาร์ เนี่ยไม่มีแต้มอีกในเกมนี้ทีมไทยของประเทศเราเนี่ย <laughs> ทีมไทยของประเทศเรา <laughs> จะมีโอกาสได้ทำแต้ม <laughs> เออ ทีมไทยของประเทศเรา
โอ้ย
อะไรวะน้าวันนี้
เอาทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกันตรงนี้
นี่ครับ บี ที อาร์ ครับเหลือสามผู้เล่นนะที่ไหลมาอยู่ในบ้านนี้ได้ครับแต่ว่าโดนตัดไปหนึ่งคนครับ เอ วัน ครับได้ไปหนึ่งแต้มแล้ว
หัวจะปวดนะครับนี่ สี่ สี่ครับผมมาเล่นในบ้านปูนครับ เขาขวาของภาวกิจครับ
โอ้นี่ครับอาหรับสเลเยอร์ครับ มูฟมาทางเดิมอีกเหมือนกันนะอาจจะผ่านบ้านของทางด้านของ บี ที อาร์ ครับ
ครับผม เอวันครับหนึ่งคิวครับผู้เล่นครบสี่คนด้วยฮะ
ใช่ครับ พยายามที่จะหาพื้นที่เล่นใหม่นะเพราะว่าบริเวณนี้เนี่ยมันเล่นค่อนข้างยากครับ ถ้าโดนมาชิดเนี่ยหรือระเบิดลอยมานี่คือบันเทิงแน่นอนนะเพราะว่าหลุมมันเป็นหลุมครับ
ครับผม หลุมมันเป็นหลุม
<laughs> อันนี้ไม่ได้ผิดอันนี้หลุมไงมันเป็นหลุม
โอ้ยโอเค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 
โอ้โห สุดครับตรงนี้เคลื่อนตัวเข้ามาครับมีทางด้านของอาหรับสเลเยอร์อยู่ในบ้านนี้เนียนๆอยู่แล้วด้วย
แล้วใช้กันแล้วจังหวะนี้อาหลับกับซูนครับผมอ่ะ
โอ้โห
มา มากบหน่อยตรงนี้
โจ๊กเกอร์ครับนอนเนียนๆอยู่ในบ้านครับโอ้แล้วยังเดินฟาร์มต่อแบบนี้ไม่รู้แน่นอนครับ
กบหน่อย
โอ้แล้วอาเบลลี่ครับอยู่คนเดียวด้วยในตัวบ้านน่าจะโดนเปิดแล้วเก็บเลยหรือเปล่า เอาแล้วโจ๊กเกอร์เปิดก่อนแล้วครับแต่ว่าตัดน็อกไม่ได้อ้าวบันเทิง
เอาละครับ โอ้เจ็บนะแต่ว่ายังทำไม่ได้แล้วโดดลงมามุมนี้กลับไปเล่นกับเพื่อนก่อนอาเบลลี่ปั๊มเลือดไหม โยขึ้นมาแล้วโซเค headshot ใส่กอนโซ่ทางด้านหนึ่งครับผมโอเฟเดโจ๊กเกอร์โดนน็อกไปจากอาเบลลี่
เอา
headshot ไปเหมือนกันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับไปเปิดเขาก่อนแต่ว่าปิดไม่ได้นะตรงนี้ครับ ไอ ซี วาย เหมือนจะเห็นในหน้าของเฮเว่นหรือเปล่าโอ้แล้วเห็นแล้วตรงนี้โดนสเปรย์มาแต่ว่ายังไม่เป็นน็อกดาวน์ครับแอ็กเซอร์ไปได้ทางหน้าของรูทครับและลีออนไปได้ทางด้านซีโยน็อกดาวน์เหมือนกันครับ
โอ้ตรงนี้ไม่จบฮะโจ๊กเกอร์โดนชุบลำบากแน่นอนไอซีวายฉีกมาเล่นกับเฮเว่นเฮเว่นปั๊มเลือดได้แล้วมุมนี้ขอยิงมาแอ็กเซอร์เก็บ kill มาก่อนเป็นลุดครับผมไอซีวายจุกดึงจังหวะให้เพื่อนแล้วสเปรย์ฟรีเอาติดกงฮะติดกงยังไงโอ้ไปเล่นหลังกงแล้วครับผมแล้วเป็นเฮเว่นโดนน็อกไปจากอาเบลลี่ยิงคอนมาด้านหลังกอนโซ่โดนระเบิดเก็บไปจากโลวาซินแล้วมุมนี้พีคมาแบ็คไวท์โดนน็อกจากโลวาซินไปคืนไปครับผมโอ้โหยิงกันทุกไฟครับผมอ่ะ
อุ้ย ใช่ครับโอ้โหแล้วเป็นการชนทั้งสองตี้ด้วยนะแบบนี้ครับ ทางด้านของซุดเนี่ยพยายามจะชุบขึ้นมาอยู่แต่ว่าอาหรับสเลเยอร์เนี่ยค่อนข้างไกลนะชุบขึ้นมาไม่ได้แน่นอนครับเหลือแค่สองคนเท่านั้นบริเวณโกดังครับแล้ว
ครับผม
ไอ ซี วาย เห็นตรงนี้สเปรย์ไปโอ้สเปรย์ดักทางนะแต่ว่ายังไม่มีใครวิ่งมาครับ
เฮ้ย ลาโลวาซินได้ kill มาจากแบ็คไวท์ครับผมฟุตบอลลิสกับคนนี้น่าพาวเวอร์ยังไม่จบว่ามุมนี้ก็ไม่จบครับซูดไอซีวายเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นนะตอนนี้ของซูดเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้แล้วดูใช้เป็น ยู เอ็ม พี ด้วยนะเหมือนปืนยังไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่แล้วมาติกครับไประเบิดรถของ ทู เค น็อกดาวน์ไปครับซีโยไปได้เฮเว่นออกจากเกมไปเลยครับ
เอาละครับลีออน rotate มาเล่นข้างนอกของพาวเวอร์กิจแทนครับ บี ที อาร์ คุมอยู่ข้างนอกเหมือนกันนะผู้ชมครับจับคู่มาซักซี่กับไมโครบอยเลยครับ
ใช่ครับอ้าวแล้วซีโยครับนี่ครับเก็บทางด้านของโจ๊กเกอร์ออกจากเกมไปเช่นกันครับ
ใช่ขึ้นมายิงฟรีสปอร์ตเลดดอนลูกนี้ช็อตนี้ได้ไปชาลีตกไปแล้วครับลีออนต้องทิ้งไปครับผมมุมนี้แล้วเก็บ
ตรงนี้เหลือแค่สอง โอ้โห
kill มาเป็นของ บี ที อาร์ คิวแรกครับในนาทีที่สิบสามครับ
โอ้โหเขายังคงทำแต้มได้อยู่นะสำหรับทางด้านของ บี ที อาร์ ครับเหลือสามผู้เล่นครับแต่ว่ายังไปได้ต่อแล้วนี่ครับโลนินครับพยายามจะมองหานะแต่ว่าทางด้านของอาหรับเนี่ยเคลื่อนตัวไปเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้สุดยังคุมภาวกิจได้แล้วเลนาเล่เปิดน็อกจีแซดขยับมาฮะซานซานยิงใส่มาติกหลบทันครับผมเริ่ม fight กันแล้วครับใน phase ที่สามของแผนที่มิลามาซุกปา smoke ไปหนึ่งลูกขวาน็อกดาวน์ไปอยู่นะครับผมพยายามจะวิ่งเข้าไปเป็นแล้วดีทูอีโดนน็อกจากอื่นสูของอาร์เชอร์เกมมิ่งโดนยิงกลับมาซานซานน็อกได้จากทิกซี่ไปเอาละฮะนาวีกับ
เอา
โฟร์ เอ็ม เดือดจัดเลยครับผม
ใช่ครับโอ้โห ยืนเนี่ยค่อนข้างห่างเลยนะสำหรับทางด้านของนาวีครับแต่ว่าการคอสช่วยกันเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับ
ใช่ผมซินเฮอร์ขอยิงอยู่มุมนี้ฮะออกมาไม่ถนัดครับโอบอยส่วนโทเอ็มชุบซานซานขึ้นมาน่าจะได้นะครับมุมนี้นะผู้ชมครับ
ใช่ครับโอ้โหนี่ครับชุบกันขึ้นมาเรียบร้อยนะอ๋อยังครับ กำลังชุบกันอยู่ <laughs> เอ้ยหลอดแดงๆนึกว่าปั๊มยาแล้ว ซินเธอครับตรงนี้ยังยืนเคาะโฮ position ให้เพื่อนอยู่นะเพราะว่าเอ้ย
เอ้ยระเบิดลูกนี้เลยฮะคูณหกซินเฮอร์แม่ไกลเกินไปครับผมแล้วดูคออีกซี่เอาอีกแล้วหรือเปล่า
โอ้โห
เอาอีกแล้วหรือเปล่าเอาอีกแล้วหรือเปล่าไม่โดนเลยคราวนี้ครับผม อู้แต่ว่าเพื่อนยิงโดนนะโอบอยหลบไปก่อนครับผมทางด้านของฮาสกิ
โอ้ แหมไม่รู้ว่าฟาร์มแล้วมันไม่มี scope ไกลหรือว่าถนัดแบบนี้นะ
น่าจะไม่มีนะ
คิตตี้ครับโอ้โหนี่ครับ
สูพยายามต้องปิดนะเพราะว่าถ้ายื้อไฟกันไปเนี่ยบูโซนบีบหลังแน่นอนครับนาวีต้องทำอะไรสักอย่างแล้วครับผม
ใช่ครับ ให้เธอนี้ไม่แคล้วไม่คาดกันนะ
คุณ ไปไปต่อฮาสกิคูณสี่สเปรย์มา damage ไม่ถึงครับผมติดไปหนึ่งนัดครับผมบูโซนบีบมาแล้วครับนาวีเล่นกับบูโซนแล้ววงดีดเข้าหาดีเอครับผมแล้วลาอุมโดน
ใช่ครับ
headshot จากลูฟาโลวาซินเก็บลูฟาคืนมาเทกันไปนาวีตกคู่ครับผมซินเฮอร์สเปรย์ดอกนี้ครับผม
โอ้ย
double knock ไป
โอ้โหกำลังจะไหลรถไปแล้วจะตกอีกหนึ่งคนหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับโอ้เป็นน็อกดาวน์ไปอีกหนึ่งคนตอนนี้ครับนาติกเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นออกเป็นเมคูครับขออภัยแล้วเรียบร้อยครับนาวีจบอันดับที่สิบหกเต็มครับในเกมนี้
สะดุดเหมือนกันกับนาวีผมสองเกมแรกทำดีเกมนี้สะดุดไปครับบูบีกับฟุตบอลลิ้นไม่จบที่ซานมาตินนะผมและเป็นขอบบูโซนด้วยในเฟสที่สี่ครับผมโอ้ตอนนี้
โอ้โห
โฟร์ เอ็ม มีห้าคะแนนและอยู่กันครบสี่คนนะผมโอเคจะเดินมาปิดแล้วยิงสเปรย์หลังไม่แตกโอ้หลังไม่แตกแต่ว่าเพื่อนปั๊มเลือดอยู่ครับผมลูฟา
เฮ้ย โอ้แล้วโดดเข้ามาในตัวบ้านแล้วครับถ้าเมื่อกี้ยังวิวดูต่อนี่ผมว่าทางด้านของลูฟาเนี่ยน่าจะวิ่งตามไปพอดีนะแต่ว่านี่ครับปั๊มยาขึ้นมาเต็มเรียบร้อยได้ยินเสียงครับโอ้โหเห็นเต็มสองตาตรงนี้วิ่งมากันพึบพับ
อืม
ยังไงแล้ววิ่งออกไปครับแหมลูฟายังรอดไปได้
คุณภาพก็มา <laughs> อย่างชอบไอ้ตัวจางเล่นชั้นบนครับผมลูฟาเล่นชั้นล่างไป
เออ โอ้นี่ครับแล้วบูโซนเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างขอบนะแบบนี้ยื้อกันว่ายื้อกันนานมากไม่ได้นะ
ครับผม
ใช่ครับ
โอ้ระเบิดลูกนี้หน่วงนานไปหน่อยครับ
ใช่ครับลูฟา
บูโซนเริ่มบีบแล้วครับในเฟสนี้และติดลูฟามาก่อนฮะเอาเลยครับฟุตบอลลิ้นมีปัญหาเหมือนกันข้างหน้าโคนีน่าพาวเวอร์ล็อบดี้นี่ตัดโซเคดักอยู่แล้วครับโคนีน่า
โอ้โหกลายเป็นว่าได้กำไรครับจากไฟนี้นะหลังจากที่ได้ยินเขาบวกกันครับแล้วมายืนรออู้แล้วตัดน้องได้แล้วเลือกที่จะมูฟไปเลยครับ
ใช่ผมน่าจะปล่อยให้เป็นศพของบูโซนไปครับผมและพวกเขาได้คิวนะลาอูมโดดมาลาอูมโดดมาปล่อยจริงๆครับมุมนี้แล้วขึ้นรถไหมขึ้นรถขึ้นรถข้างหลังยิงไหมบูบีมุมนี้ยิงไม่ได้โซเคไหลเป็นศพของรอบดีนี่แล้วครับ
ไม่ ใช่ครับตรงนี้ไหลกันไปต่อได้ครับสำหรับทางด้านของบูธบอลิสนี่เองแต่ว่าขับรถไปแบบนี้ครับเหลือแค่สองผู้เล่นเท่านั้น
ครับผม ใช่ครับ วันนี้คุณท็อปฟอร์มนะผมพูดก่อนแล้วมีพื้นที่ให้เล่นครับแต่ว่าไม่สวยเท่าไหร่ครับมุมนี้ยังเล่นโอ้แล้วโดนคอมาจากข้างบนนะผมไกลๆเป็นใครดีเอช่องนี้หูต้นไม้สามต้นก็เอาไม่อยู่เลยครับ
เฮ้ย โอ้โหตรงนี้ครับกลายเป็นว่ามาจอดมีเนินบังก็จริงครับแต่มุมคนอื่นเนี่ยค่อนข้างสูงนะแล้วเห็นเข้ามาเลยครับ
โอ้แล้วมาอีกหนึ่งทีมนะ โฟร์ เอ็ม มาเจอกับซีเคจินแล้วยืนแยกกันไกลพอสมควรคอนมอสได้ยินเสียง แล้วถือมาเป็นซากาแอลครับผมใช้วิวดูกับหลังสังกะสีนี้ครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วยืนกันค่อนข้างห่างนะแต่ว่ามีเก่งโซ่ครับยืนซ้อนอยู่ทางด้านหลังซึ่งมี smoke นะแบบนี้ทางด้านของ โฟร์ เอ็ม เนี่ยเห็น smoke น่าจะรู้ครับว่ามีคน
แต่ว่าที่เขตจริงต้องระวังข้างบนด้วยนะครับโนวาคิงสเปย์เปิดมาจากเก่งโซ่คูณสามคมอยู่แล้วคมอยู่แล้วแล้วทำซุกได้ครับผมน็อกดาวน์ไปคอสหมอฉีกมาจะปิดได้แล้วคอสมอเก็บอีกหนึ่งน็อกครับผมสวยงามอะบูบีจบไปก่อนอันดับที่สิบห้าอีกทางด้านหนึ่งครับผมมีการปะทะกันเกิดขึ้นครับผมสเปย์คืนมาฮาซากิใส่เก่งโซ่โดนคอยิงไกลๆมาลาอุมตัดน็อกซินเนอร์ช่วยยิงไว้โฟเอ็มกันเลยจะจบไปยังไม่จบนอนทันครับผมแล้วดู
เฮ้ย อ่ะเรียบร้อย สวย
kill feed ขึ้นมารัวๆเลยโนวาจะมาแจมด้วยแล้วโซเลไปตัดออเดอร์ได้ครับผมอาลาสเลเยอร์จบอันดับที่สี่จิมมี่โดนน็อกดาวน์จากคอสกี้ผมซักซี่ได้ kill มาเป็นลีออน
แล้วนี่ครับฮาซากิตรงนี้ระเบิดของคอสมอสลอยไปแต่ว่ามันเอียงขวาไปนิดนึงครับเหมือนจะไม่โดนทางด้านของฮาซากินะแม่ต้องบอกว่าฟุตบอลลิสเนี่ยมาช่วยไว้ได้ถูกจังหวะพอดีครับ
โอ้แล้วคอสมอสโดนเคมห้องน้ำนี้ต้องระวังให้ดีผมเพื่อนคอยไม่ได้ฮาซากิหนีมาบูโตนบีบแล้วคูเลดดอนลองนี้ก็หัวคอสมอสสเปย์ของเก่งโซ่คูณสามยังไม่ได้ทำได้ผมช็อตนี้โลวาซินน็อกดาวไปโคลิน่าพาวเวอร์จบสิบสามแล้วสเปย์ล่างมาอีกโดนคอยิงฟรีจากฮาซากิเก่งโซ่เก่งโซ่รอดเฉย
อุ้ย โอ้โห
รอดเฉยเมยครับผมแม่โอ้โห
แล้วนอนหลบไปได้ครับแบบนี้ปั๊มยาขึ้นมาก่อนแต่ว่าทางด้านของฮาซากิเนี่ยเจ็บจัดๆแล้ว จี แซดครับวิ่งเข้ามาชุบเพื่อนแต่อุ้ยแล้วบูโซนมาพอดีครับ
โอ้ โอ้โหช็อตนี้คุณข้ามผมจริงๆนะตรงนี้แล้ววงดีดหา ดี เอ กับซูดซูดหวานเจี๊ยบเลยครับผมกับ เอ วัน ขยับเข้ามาได้คาริโยโดน headshot ส่งจากเกมโดย ไอ ซี วาย เก่งโตลากมาฮาซากิฮาซากิไม่รอดไม่รอดแล้วบูโซนมาเป็นศพของเก่งไม่เก่งฮะเป็นบูโซนทำไปฮะโอ้โห
โอ้โห แต่ได้อีกหนึ่งแต้มแล้วนะแต่ว่าเป็นบูโซนครับที่บีบเขาออกไปก่อนแล้วตรงนี้ครับเก่งโซ่กับมารีกรุ๊ปกับเพื่อนครับแล้วตอนนี้เนี่ยวงเนี่ยดีดจากเขาไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
ตะกี้คุณข้ามมุกยังโอมผมเลยนะ
ยังโอ <laughs> ผมนึกว่าคุณจะปล่อยไหลอะไรไง
โอ้โหผมชอบเลย โอ้แล้วลูปโดนน็อกจากพาราบอยยิงฟรีออเดอร์ยิงใส่ซีเกจินยังไม่น็อกแต่ว่าน็อกไปแล้วจากจีนายยิงคอนมาลูปิสบอร์ดออกจากสนามในอันดับที่สี่ครับผมเป็นคิงนั่นเองครับปิดงานไป
โอ้โหนี่ครับแล้วเป็น บี สิบเอ็ด นะที่ไหลเข้ามาในวงก่อนครับแต่ว่า จี ไน กับ D2E เนี่ยยังทิ้งไว้ขอบวงอยู่นั่นเองครับ
ครับผม
อาเชอร์ไหลเข้ามาเรียบร้อยครับแบบนี้เนี่ยทางที่ จี ไน จะ move เข้ามาเนี่ยอาจจะมีทางด้านของอาเชอร์รอรับอยู่นะ
คุณว่าทางที่ดีของจีนายคือทางอะไร
ทางลาดยางครับ
สุดยอดเรายังตัดน็อกโซเลได้และเก็บโซเลออกจากเกมไปเลยครับผมโอ้นี่คือตับล็อกนะ
<laughs> เออ เออดับล็อกแล้วตรงนี้
สวยๆเลยช็อตนี้
เออ
โอ้แล้วสเปย์คูณสี่ใส่ไปมุมนี้ได้ไหมไมโครบอยตัดซินิเตอร์น็อกดาวไปครับผมด้านบนของพาวกินแล้วสแปมผ่านสโมองมาลูกนี้ยังไงผมโอ้แล้วแกเนตไปเก็บไมโครบอยได้ครับอีกทางด้านหนึ่ง
โอ้นี่ครับเซริมครับพยายามจะสแปมเข้าไปนะแต่ว่ายังไม่มี damage ติดไปครับเลยครับวิวดูแล้วแจ็คครับไปได้ทางด้านของไมโครบอยน็อกดาวน์ด้วยระเบิดครับโนว่าไหลรถมาตรงนี้สองคนแล้วลง ไม่เป็นน็อกดาวน์ตรงนี้ลงมาอยู่ได้ครับมีตัวรถบังอยู่
ใช่ครับผมเอาอะไรครับผม ดี เอ ครับผมเสียหนึ่งแล้วก็เสียไปอีกหนึ่งน็อกครับมุมนี้โนว่ากลับไป regroup กันได้แล้วเจอซูดรับอยู่ kill feed ขึ้นมา ไอ ซี วาย อีกแล้วท่านผู้ชมครับแม่แล้วด้วย
โอ้โห
ไอ ซี วาย double knock ใส่พาราบอยไปด้วยครับผม บี อาร์ มาเติมจังหวะที่เขา fight กันอยู่มุมนี้จะไปปิดด้านหลังของอาร์บิลลี่ครับผมจะได้สอง kill หรือเปล่าครับ ไอ ซี วาย
นี่ครับซักซี่ครับเดินมาแล้วตรงนี้ได้ยินเสียงรถของซุดแน่นอนแล้วตรงนี้
โอ้ไฟชาพนกิจคิงคิงไม่รู้ไอซีวาย
โอ้ โอ้
triple knock เก็บสี่ไปเลยเพื่อนไอซีวายจะได้ไหมไอซีวายเดินใจมาใจมาปากินหมดเรียบร้อยไอซีวายเก็บ
จิมมี่
ใช่เปล่าใช่ไอซีวายหรือเปล่าไอซีวายเก็บสี่ครับผมโอ้โห
โอ้โหเหลือเชื่อ หยุดเขาไม่อยู่จริงครับตรงนี้ ไอ ซี วาย จากซุดนั่นเองครับแล้วตัดมาตรงนี้ครับอาร์เชอร์อิโนนิกครับสั่งครับเจอกับทางด้านของทีมซีเคทจินครับแล้วน็อกทางด้านของเกงโซ่ไปได้ครับแล้วเก็บออกจากเกมไปเลยเหลือ จี แซด ครับ
ใช่ผมซิกจินยังมาอยู่ใน top rank เหมือนเดิมครับผมซิกนายโดนเปิดน็อกจากไลเส้นไป บี ที อาร์ ขยับสวยงามมากๆนะผู้ชมครับ
ใช่ครับนี่ครับโอ้โหมีสามทีมด้วยนะตรงนี้ครับมี
โอ้
ดี เอ ครับทีมซีเคทจินแล้วก็เป็นอาร์เชอร์นั่นเองครับ
โอ้และจีนายจุ่มบูโซและจีนายก่อนน็อกครับผมตรงนี้ได้มาครับผมหนึ่งน็อกแล้วซักซี่โดนน็อกจากแจ็คไปอิโนนิกตัดทางด้านจีนายคืนมาเหมือนกันนะผมขยับเข้ามาได้ จี แซด โอ้โหโดนล้อมแบบนี้ไปไม่ได้อิโนนิกส่งจีนายจากเกมไป
โอ้เรียบร้อยครับ
จี แซด โดนน็อกดาวน์เหลือคอสมอสคนเดียวครับ
ใช่ครับแล้ววง blue zone ครับกำลังจะบีบให้ทางด้านของคอสมอสเนี่ยต้องออกมานะจะเลือกปั๊มยาหรือเปล่าครับต้องรอดูนะ
ยากฮะ เลนาเล่เล่เล่โอ้โหเนียนๆไป
โอ้ปั๊ม bandage แบบนี้ไม่ทัน
ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหทัน
อุ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่อ๋อเป็นน่าจะเป็น med kit เลยนะเมื่อสักครู่นี้เพราะว่าเต็มหลอดเลยครับ
เมดคิดเลยฮะ เต็มหลอดจริงฮะมุมนี้อาเชอร์ฮะต้องเข้าวงแล้ววงถวายไปหาซูดครับ
เอาละที่ตรงนี้แล้ว ไอ ซี วาย เนี่ยกำลัง on fire อย่างต่อเนื่องด้วยครับ ถ้าทางด้าน RRQ เนี่ยเคลียร์ เอ วัน ได้เนี่ย วงทางด้านล่างซ้ายเนี่ยจะเป็นของเขาทันทีนะ
ใช่ครับผมเฮ้ยแล้วคอสมอยังรอดอยู่ฟาเวียนเฮชอตส่งเลนาเล่แอโร่วูฟไลแม็กออกจากสนามในอันดับที่แปดครับ
อ่าแล้วครับตรงนี้ ฝาเวียนครับปั๊มยาขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าจะต้องเคลื่อนตัวข้ามฝั่งไปนั่นเองครับ
แต่ผมเห็นแวบๆคือยังอยู่นะฮะขอบวงฮะอาร์คิโอเทน่าตอนนี้ เออนี่กับเบียร์สิบเอ็ดครับผมคู่แอตแทกเกอร์ครับผมที่ส่งไปยิงเซิร์ฟจีนนะครับตรงนี้
ใช่ครับ นี่ครับหลายเส้นครับเออนี่ครับไปเปิดทางด้านของฟาเวียนได้ครับหนึ่งคิวครับตรงนี้เพราะว่าเขาเข้ามาแค่คนเดียวนะเพื่อนยัง regroup มาไม่ทันครับ
ใช่ฟาเวียนเรียบร้อยครับเป็นศพของเบียร์สิบเอ็ดไปครับผม
รู้แต่
ต้องรอจังหวะครับไม่ต้องรีบร้อนครับอาร์คิวเทน่าครับวงจะบีบช้ากว่าอีกฝั่งหนึ่งครับ
ใช่ครับโอ้โหแล้วซิกนายมารอรับอยู่แล้วด้วยครับแต่ว่าตรงนี้ซิกนายสเปรย์ข้ามฝั่งไปแล้วแจ็คครับไปได้ทางด้านของซักซี่น็อกดาวน์เหมือนกันครับ บี ที อาร์ โดนอีกหนึ่งครับ
ซิกนายจะฉีกมาปิดอาร์คิวแล้วมุมนี้เรียบร้อยคูณหกครับผมโอ้เก็บน้องวิสเวตได้เหลือเอิร์นนี่คนเดียวครับแล้วโดนสเปรย์มาจากอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยอาร์คิวเทน่าออกจากสนามในอันดับที่เจ็ดแต่ถือว่ายังดีครับผมมี
โอ้โห เอา
rank point รวมไปถึงมี kill ครับ
ใช่ครับโอ้โหซิกนายนะตรงนี้ครับมาเปลี่ยนเกมของทางด้าน RRQ เลยครับ แต่ก็ทำให้ทางด้านของ เอ วัน เนี่ยเล่นสบายมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้เขาเคลียร์เรียบร้อยครับ
อุ้ยซูดแปด kill จะดีสองเกมติดเลยนะครับซูด โอ้โหไลเส้นมาชุบซักซี่และ เอ วัน จะรอไหม เอ วัน ดันเต้รอไหมครับผมมุมนี้ดันเต้โดนกดซ้ายมากดซ้ายลงทันไหมไม่ทันแอร์เบลลี่ครับผมไปน็อกไซลาได้เอินซูไปน็อกดันเต้แล้วเก็บงานโดยคูณหกครับผมสกาแอลฮะ
เฮ้ย โอ้โหน็อกดาวน์ โอ้นี่ครับดานเต้ โดนเก็บออกจากเกมแล้วซิกนายกำลังจะโดนอีกหนึ่งคนหรือเปล่าแล้วอึนซูครับขึ้นมามุมนี้พยายามจะเล็งหาทางด้านของ บี ที อาร์ แล้วซีโอครับไปได้ทางด้านคอสมอสออกจากเกมจบอันดับที่หกครับซีเคจิน
โอ้แต่ว่าเลขตัวเดียวหมดเลยนะครับซีเคจินถ้าไม่นับเกมแรกครับผมแล้วขอใส่ บี ที อาร์ ตรงนี้ซุนจัดเลยครับผม บี ที อาร์ ออกมาสู้ไม่ได้นะครับต้องเล่นแบบใช้สมองเลยครับ
ใช่ครับโอ้โหนี่ครับเซต smoke บังมาก่อนนะแต่ว่าเขาอาจจะสแปมเข้ามาแล้วครับเดริมโดนทางด้านของบูโซนออกจากเกมไปในอันดับที่ห้าครับอาร์ดิจิตอล
สี่ทีมสิบสองชีวิตแล้วขึ้นมาแบบนี้ฟรีๆซินิเตอร์สเปซใส่เรียบร้อยบี
เรียบร้อยครับ
ทีอาร์ จบอันดับที่สี่ไปครับผมยังอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางคะแนนครับแล้วดูบีไฟผ่านสโมองผมซีโยกลายเป็นว่าซูดกำลังจะปิดไก่ในเกมนี้ได้อิวนี่กำลังจะน็อกดาวน์แล้วสั่งน็อกไปก่อนจาก ไอ ซี วาย ถามจริง ไอ ซีวาย
โอ
เกมนี้ เอ็ม
้
วี พี ไปเลยไหมครับผม
นี่ครับแล้วปาระเบิดลูกนี้มาโดนหรือเปล่าทางด้านของอินโนนิก นอนอยู่ในโอ้โหไม่โดนครับตรงนี้แล้วเป็นทางด้านของ ไอ ซี วาย ไปได้อึนซูครับน็อกดาวน์อีกเหมือนเดิมครับ
เฮ้ย
โอ้ ไอ ซี วาย หยุดเขาไม่อยู่แล้วตรงนี้
หยุดไม่อยู่จริงๆครับผมคือเขาต้องได้มอส
โอ้โห
damage นะเกมนี้ท่านผู้ชมครับไอ
ใช่ครับ
ซี วาย
นี่ครับแล้วเป็นโลนินนะที่ได้อินโนนิกออกจากเกมไปครับ
ผมอยากเห็น คิวไอซี วาย น่าจะไม่ต่ำกว่าห้านะ ไอซี
ใช่โอ้โหสิบสาม
วาย ยิงอีก
kill ไปแล้วนะ
สิบสาม kill รวมไปแล้วเลยครับ
แล้ว ไอ ซี วาย ยังเดินอย่างต่อเนื่องครับตรงนี้เป็น ทางด้าน เอ วัน เหลือแค่สามผู้เล่นเท่านั้นครับ
ใช่ผมแล้วดูว่า ไอ ซี วาย สเปรย์ผ่าน smoke โดนอีกโอ้ damage อีกยี่สิบสามระเบิดลูกนี้ไม่ถึงแจ็คครับผม โอ้โหสี่ต่อสาม เอ วัน ซูดโอ้ตรงนี้บอก smoke มาสองลูกครับผม
โอ้โหนี่ครับแต่ว่าด้วยฟอร์มแบบนี้เนี่ยสุดไม่น่าพลาดนะ
โอ้โหระเบิดลูกนี้หารสองหารสองคลองลัดมะยมยังไง
ระเบิด ของไหน <laughs> แล้วปาโมโลตอฟไปจังหวะนี้ครับแหมเขาถอยออกมาก่อนนะซีนิเตอร์ครับซิกไนก็ต้องปั๊มยาขึ้นมาก่อนเพื่อจะสู้กับทางด้านของซุดนะแต่ว่าโอ้โหมุมค่อนข้างสวย
position position ซูดได้เปรียบกว่าเยอะครับผมถึงแม้จะอยู่นอกวงคนหนึ่งนะครับ
ใช่ครับนี่ครับ เอ วัน ก็เอาแล้วโดนเปิดน็อกมาก่อนจากซีโอครับ
ซีโออ๋อไอซีวาย
แล้วระเบิดสวนมาโอ้โห
ไอซีวายน็อกแบบนี้ยังไงสามต่อสองจะชุบหรือจะจะชุบหรือจะเอาให้จบแล้วระเบิดเก็บทิ้งหน้าไปก่อนครับโรนี่วิ่งมายัดหนึ่งเหลือคนหนึ่งเหลือคนเดียวเรียบร้อยผมซูดอีสปอร์ต
โอ้โหได้อีกหนึ่ง เรียบ โอ้โหเกมนี้ต้องให้เขาจริงๆนะ
โอ้โห ให้ซูด
หยุดให้ให้สุดเนี่ยครับ
ครับผม
หยุดไม่อยู่จริงๆครับโดยเฉพาะ ไอ ซี วาย เนี่ยผมมองว่าเนี่ย มอน damage ชัวร์
หมด damage เกมนี้
น่าจะ top kill top damage เลยนะสำหรับเกมนี้ครับ
โอ้โหเกมนี้เดือดจัดเลยนี่แค่เกมที่สามเท่านั้นนะผู้ชมครับมีราม่าฮะทีมไทยของเรา
ใช่ครับ
RRQ Athena กับซีเกตจินก็ยังคงอยู่ในเลขตัวเดียว
ใช่ครับ
ไม่แย่นะแบบนี้มีแต้มทุกเกมสามเกม
สามเกมแล้วนะ ดีสามเกมแล้ว
ไม่แต่ RRQ กับเกมแรกซีเกตจินไม่ค่อยดีสิบกับสิบเอ็ดแต่สองเกมล่าสุดอะดีเลขตัวเดียวหมดเลยแล้วก็มี
อืมครับ อ่า ใช่ครับ
kill ติดไม้ติดมือออกไป
อืม
นะครับผม
ครับผม
ส่วนซุดมาแรงจริงในช่วงนี้โอกาสที่จะขึ้นมาติด
ใช่ครับ
grand final มีสูงและถ้าเล่นฟอร์มแบบนี้
ใช่แล้วครับโอ้โห
โอ้โหอีกสองเกมที่เหลือนี่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะเพราะว่าสามเกมที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นแยะเออ
ครับ ใส่กันสุด ทุกทีม เกิดอะไรขึ้นเออ
เยอะ เยอะแยะจริงๆ
ใหญ่ครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยตึงจริงๆนะแต่ละคนเนี่ยงัดโอ้โห
จะรั่ว
งัดกันสุดจริงๆเอาแบบว่า จะคว้าแต้มกันแบบเน้นๆเลยนะสำหรับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าอันดับ
ใช่
แบบนี้เนี่ยอันดับล่างๆเนี่ยอันดับสิบหกเนี่ยผมว่าเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะ
ถูกต้องครับ
ทีมที่ไม่ได้มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะตกไปสูงมากๆใช่
ใช่ ก็ต้องรอติดตามกันนะท่านผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญอย่างที่บอกไปนะครับอีกสองเกมอย่าหนีไปไหนตอนนี้เราไปพักกันสักครู่ครับแล้วเดี๋ยวไปดูบทวิเคราะห์จากพี่บอมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
เอาละครับทีนี้มาดูคะแนนรวมเฉพาะ week ที่ สี่ นะครับ สาม เกมนะครับ ตอนนี้ RRQ Athena ครับอยู่อันดับที่ สี่ นะครับ ทีม Secret Jin Thailand ก็อยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ ส่วนผู้นำนะครับก็เป็นซุดนะครับที่ได้แชมป์ไปเมื่อสักครู่นี้ครับ สี่สิบสี่ แต้มนะครับ แล้วส่วนแต้มรวมนะครับทั้งหมด สี่สิบแปด เกมนะครับบิกิตอนเรดเอเรียนครับเกือบจะ ห้าร้อย แต้มแล้วนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสาม แต้มนะครับที่ สอง ก็เป็น โฟร์ เอ็ม จากจีนนะครับ ส่วนทีมไทยแลนด์นะครับก็เป็น RRQ Athena นะครับอ่าก็อยู่อันดับที่ สี่ นะครับ Secret Jin อยู่ที่ เจ็ด แล้วก็ Power แปดสิบแปด ครับที่ week นี้ ตกรอบไปนะครับ ไม่ได้ลงครับก็ยังอยู่ที่ แปด เหมือนเดิมนะครับ คงไว้ที่ สามร้อยสามสิบเก้า คะแนนตลอดไปนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเกมที่ สี่สิบเก้า ในคลิปหน้านะครับฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ